นี่นะครับเราก็เอามาโรยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โรยให้เต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไก่ทอดหาดใหญ่นี่เขาเน้นเกี่ยวกับหอมหอมเนาะ
หอม
หอมแดง
หอมกรอบๆ
โอ้โหสีสัน อย่างกับทองคำเนี่ยทองคำล้ำค่าเลยป่ะเนี่ย เนี่ยเป็นสีทองเลยนะครับเนี่ยการที่ ทอดหอมแดงที่ถูกต้องนะครับต้องเป็นสีทองอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นสีดำนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอันเนี้ยจริงๆนะผม บางทีผมก็ซื้อซื้อทานนะนานๆทีอ่ะ มันเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นสีทองเลยอ่ะ เนี่ย ท่านผู้ชมดูสีดิ เนี่ย เป็นสีแบบ ทองล้ำค่าเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหดู